ของรับประทานได้ด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาของบ้านเรานะคะก็คือการขาดแคลนแรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่เรียกว่างานปกติหรือว่าแรงงานเฉพาะทางนะคะแต่ว่าสาเหตุหลักๆตรงนี้เนี่ยมาจากเรื่องอะไรนะคะวันนี้เนี่ยทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์มีคำตอบให้ไปติดตามกันเลยค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยนั้นถือว่าประสบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานเป็นอย่างมาก ซึ่งสาเหตุหลักนั้นเกิดจากอะไร ทาง SCB Economic Intelligence Center หรือ EIC ได้ให้สาเหตุหลักๆไว้ 3 ประการคือ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรไทยที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากประชากรในวัยทำงานอายุ 15-64 ปี ต่อประชากรทั้งหมดจะเข้าสู่จุดสูงสุดในปี 2018 หลังจากนั้นจำนวนแรงงานของไทยก็จะลดลง นอกจากนี้อัตราการเกิดที่น้อยลงทำให้กำลังแรงงานในอนาคตน้อยลงตามไปด้วย ขณะที่ผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้น ประการต่อมาก็คือ การลงทุนในเครื่องจักรและสิ่งปลูกสร้างโดยภาครัฐและเอกชน เพื่อลดจำนวนแรงงานพบว่าระดับการลงทุนที่แท้จริงของไทยยังต่ำอยู่มาก และประการสุดท้ายคือ ทักษะของแรงงานนั้นไม่สอดคล้องกับความต้องการของธุรกิจ ซึ่ง EIC มองว่าคุณภาพของแรงงานต่ำกว่าความคาดหวังของนายจ้าง และเมื่อพิจารณาจากทักษะแล้วแรงงานของไทยยังขาดทักษะอีกหลายด้านเมื่อเทียบกับประเทศอื่นการสำรวจจาก EIC จะพบว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงานจะรุนแรงในกลุ่มธุรกิจที่ใช้แรงงานหนัก เช่น ภาคการก่อสร้าง และกลุ่มธุรกิจที่ต้องการทักษะเฉพาะ เช่นยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ หรือโรงแรมและภัตตาคาร ในขณะที่กลุ่มธุรกิจที่ไม่ต้องการทักษะเฉพาะ มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ใช้แรงงานไม่หนัก เช่น ธุรกิจค้าส่งค้าปลีก จะประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่รุนแรงน้อย มาดูการขาดแคลนแรงงานของภาคธุรกิจแยกเป็นยานยนต์และชิ้นส่วน 56% ก่อสร้าง 61% อิเล็กทรอนิกส์ 57% อาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งท่องเที่ยว 71% ค้าส่งค้าปลีก 31% และถ้าหากมาดูส่วนแรงงานในสาขาอาชีวะขาดแคลนมากที่สุดอยู่ที่ 23.3% หากมาดูการเปรียบเทียบระหว่างแรงงานในอาเซียนด้วยกันจะพบว่าไทยนั้นขาดทั้งทักษะความคิดสร้างสรรค์ในด้านไอทีภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์สรุปได้ว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่กล่าวมานี้มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและภาคธุรกิจ ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้จะกระทบกับศักยภาพการเติบโตของประเทศ และในเชิงลึกต่อธุรกิจต่างๆ ซึ่งแต่ละธุรกิจได้รับผลกระทบแตกต่างกันออกไป
ค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงานของบ้านเราเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะคะเราก็ทราบสาเหตุกันแล้วว่าส่วนหนึ่งนั้นประการแรกมาจากการเปลี่ยนโครงสร้างประชากรคือผู้สูงอายุเรามากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วอัตราการเกิดเนี่ยของเราก็มีการปรับตัวลดลงไปด้วยนะคะ
ค่ะก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะคะ แล้วก็รวมถึงปัจจุบันนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ
ค่ะ
คนวัยทำงานคนกลางคนหรือว่า
อืม
first jobber ก็คือคนที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ได้อยากเข้าไปทำงานในระบบนะคะ แต่ว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการกัน
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นเองรูปแบบเรื่องของโครงสร้างองค์กรต่างๆนะคะ ก็เลยเปลี่ยนไป รวมทั้งแรงงานต่างๆ ก็เลยขาดแคลนนะคะ แต่ว่ามันก็ไปแก้ไขด้วยระบบการศึกษาปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะสร้างคนหรือว่ามีคณะวิชาที่เฉพาะเจาะจงลงไปอย่างเช่น
อืม
เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะวิศวกรรมยานยนต์ต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนโมเดลในเรื่องของการเรียนการสอนละนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์กับยุคที่ขาดแคลนแรงงานเฉพาะด้านนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องเปลี่ยนกันทั้งระบบตั้งแต่การศึกษาเรื่องของรูปแบบการทำงานนะคะแล้วก็รวมถึงแรงจูงใจต่างๆสำหรับองค์กรด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีความเคลื่อนไหวทางธุรกิจให้ได้ติดตามกันค่ะ
ค่ะ